พอดียางกับมาว่างานกับพ่อแตนอยู่สองห้าง พ่อพ่ออีนี่อีกสามห้างโดนไปแล้วสองคนครับ
งานโดนไปแล้ว
ผมรอดผมรอดงาน
ผมรอด อ่ะครับพี่น้องครับ บ่าวว่าครับทีมงานเถียงนาสตอรี่ครับมื้อนี้ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บ่แม่นพามาเบิ่งดอกมื้อนี้ที่พาพี่พาน้องมา มาหาแมงเงาครับ แต่ว่าป่านี้อันตรายเหลือเกินครับผม
ใจเย็นใจเย็น
เอามากะเอา เบาโก้เพิ่นคุดไปทาเหรอ
นี่ครับ
อ่ะเบาโก้ครับแนะนำสวัสดีครับผม
บอกโกครับ
โบราณเนี่ย
อ่าอ่าอันนี้ครับน้องไหมครับ
พี่ครับ บอลันนะครับ
อันนี้ครับ
นะครับบอเตยเลยลอง
เจ้าของพื้นที่แล้วเหรอครับนี่
ครับ
ให้เป็นพันให้เป็นพันน้ำมือนี่
ลองเลยลองเลย
วันนี้เขาก็มาหาเนาะแถวหัวหน้าผมเองนะครับพี่น้องนี่
เอาเนี่ย
นะ
ว่าก็ยางรอไปรอมากับพ่อเต้นไปแหน่หน่อยกะ
หูซื้อบ่ปลอดภัยไปในเดี๋ยวนี้
เขามา
เต้นเต้นไหลแห้ง
เต้นน้องพี่น้องโอ้ห้างไงเต้นล่ามบ้านเฮา
ไหนไหนก็เอาเอาออกมาให้สู่พี่สู่น้องมันดู
ขี่มาขี่มา
เอ่อขี่มาเลย หูนี่สองตัวป่ะ
สองตัว
สองตัวครับนี่เด้อครับ
โอ้นี่นี่นี่ครับแมงเงาครับ
นี่ครับแมงเงา
ตัวเมียตัวเมีย
ภาษาไทยคือเอิ้นแมงแมงปอง
แมงปองแมงปองภาษาไทยเอ่ยแมงปอง
ครับอัน
สโคเปียน
อันนี้แมงเงาครับ มาเดิมครับผมเอาเอาออกมาอีกตัวหนึ่ง
เขี่ยมาเขี่ยมาเขี่ยมาเหมือนนะ
มีตัวหนึ่งอ่ะ
มีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มันขีบอยู่เมีย
มือจับเอาเลย
เอามือจับหางมันออกมา ถ้ายานมันกัดเหี่ยวเอามือจับหางมันไว้
มีตัววะ
อันนั้นมาไงนั่น
เนี่ย
หมากนี่คือหมากยังบ่ดิ
มีตัวปะ
นี่ต้นมันนี่
มีบ่ก็มีบ่
มีปะ บ่มันละ
เอามือจกเบิ่ง
อ๋อ
เออย่างถ้าพูดเลยย่างออบอเออ
เฮ้ยอะไรอีกมีวะ
ย่างย่างว่าไหมเด้อ
เดี๋ยวย่างเอาไปตั้งนั้นได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเด้อย่างเข้าไปเด้อล่ะ
หูยังอ่ะลองขุดวะ
ลองลองมึงลองมึงลองมึง
เออว่าเห็นเดือยอยู่เฮ้ย หาคืองูอยู่อันแม่นวะแม่นบ่โอ้ไปโหลดเขาไปโหลดงู
งูมันวะ
บ่ฮู้แล้วลองขุดเบิ่ง แต่แต่แต่งูบ่เอาเด้อถ้างูบ่เอาเด้อ
บ่มีสิทธิ์เป็นงูเด่น
คือว่าขี้เกียจมูหังคือให้นั่งเยี่ยมบ่จัก
งูมันใหญ่ซื่อ แต่ว่าข้างในมันหน่อย
มันโหลดบ่
อืม
อาจจะเป็นแมงเงาคือว่าก็ได้
ลองก่อนเนาะ โอ้โหวันนี้กูแรงเลยเดี๋ยว
อย่าขยับไปใกล้เลยอย่าขยับไปใกล้เลย
เออเยอะไก่
มันสิเป็นหยังพี่น้องเบิ่งเด้อ แม่นหยังบ่โกที่เคี้ยวงูออกมาบ่มื้อนี้
เนี่ยแยกอีก
อย่าเด้
แยกหูอีก
มีหนหูแยกไว้ซะนี่
อ๋อสุด
สุดสุดจุดปุดเบิดแล้วเบิดแล้ว
นี่หูหนึ่ง โอ้โหทะลุคนตัวนี้
โอ้โหว่าซั่น
อาจจะเป็นหูหูเลี้ยน
โอ้ทะลุเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วบ่มีบ่มี
อาจจะเป็นหูเลี้ยนแล้วหูหากินมัน
แม่นวะ
อืม
เออไปทางไหนเลยอ่ะ
ย่านย่านอยู่
ไก่ไก่ไก่ทะเล
อุอุปสรรคแข่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันเป็นจังไดนี่มันมันมัน มันเป็นตาไปต่อได้บ่นี่ฮะ
สามห้างสามห้างหูนี่นี่
มื้อนี้บ้าว่าก็ถือไปแล้วครับเต็มศอกเลย โอ้บักใหญ่เลยแม่ บักใหญ่เลยเดี๋ยวอีซูมให้พี่น้องกันเบิ่งกัน ป๊าบ ดู
เลยห้างไงนี่ เหียเลย เข้าไปไกลเลย เข้าไปไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
อย่าเสียงนั่งอย่าเสียงนั่งเดี๋ยวเขาจ่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ยินเสียง
เออนี่เสียง
เนี่ยเนี่ยดำดำนี่คือที่เขาไกลกว่านี้บ่ได้แล้วล่ะ เอาเอาสับนี้พ่อเอาสับนี้พ่อบ่ไหวแล้วครับพี่น้องครับ บ่ไหวบ่ไหว เอาครับมาฟังนี่ครับผมมาฟังนี่ผู้หัวลอยอยู่ห้าห้านี่ อันนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าเถียงนาสตอรี่ วันนี้เขากลับมา อ่าหาสกอร์เปียนนะครับหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นแมงเง่าแมงปองนะครับ
King of
พอดีย่างกับมาว่างานกับพ่อแตนอยู่สองห้าง พ่อพ่ออีนี่อีกสามห้างโดนไปแล้วสองคนครับ
งานโดนไปแล้ว
ผมรอดผมรอดงานนี้ผมรอด
ผมรอด อันนี้น้องฝนครับผมเอาเนี่ยไอเปิดปากนี่เร็ว
ค่ะ หน้าบ่อำนวย
เอ้ย
หน้าบ่อำนวย
สวยแล้วสวยแล้ว
บึ
เออ้
ย
ปากเด้งจีไว้แล้วครับพี่น้อง
มันนี่ที่ผ้า ผ้ามาอย่างนี้ผ้ามาอย่างนี้ ผ้าน้องมาอย่างมันนี่
ถ้าลองมาเบิ่งแตน
<laughs> ที่ผ้ามาแลนบ่
เฮ้ย
<laughs> ตื่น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 
แรกกันตอนเรา
เริ่มระแวงแล้ว
เซลหาหูเซล
อ่านอีกข้างหนึ่งมันอีกข้างหนึ่งโอ้ยไหลครับพี่น้อง
โอ้นั่น
โมไหวเลย
หัวนั่นโอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ตัวด้วยกันเนาะ
นะครับ
ไปเลยบ่มีไปเลยไปเลยไปเลย
เป็นหุ่นอยู่
หาหูหาหู
นั่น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 
บ่มีบ่มี สำรวจไปแล้ว
เออ
ก็สิว่าสำรวจถือมาแล้ว เมื่อไหร่มันมีนะมันตอดมาทันละ นี่เด้นี่นี่เด้นี่เด้นี่
นี่บ่ฮู้มันเป็นแนวนี่บ่
แมนหูแมนแมน
แบ้แบ้เลย
ฮู้มันก็ใหญ่เลยวะ
หูแปรแปร
งูเหลือมเลยไอ้
งูเหลือมเลย
งูเหลือมเลย
ฮะ
งูเหลือม
เดี๋ยวว่า
งูเหลี่ยมอีกแล้ว
งูเหลือม
วันนี้มันโผล่ข้อมาปุ๊บเสียมซับข้อไอ้วันเลย
อยู่ในใส่หนองฝนเลยดิ กูใส่เขาหอยข้อเสือกมัดไว้วะเนี่ย
อันนี้มันหูยังหน่อยแม่นบ่ เฮ้ยโก้ นี่ไตไตหักอยู่ข้านี่ก็แม่นนี่นี่หูหนึ่ง
เนี่ยนี่จะหา
แต่ว่าเป็นตาคุดยาก
คุณอย่างแล้ว
นั่นน่ะทั้งหัวเจ้าน่ะ
บ่มีดอก
โอ้ย
ตามหัวลงหมดแล้ว
โดนได้ไหม
เอาเอามาให้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวสีโดนเองมันสิหูเรื่อง
อ่ะ
พ่อวะพ่อวะ
ว่า
ฮะ
มาพี่นั่น
ไหน
มาจอบกันไหม
แม่นอยู่บ่
เนี่ยนั่นเดี๋ยวอันนี้เครียดเลยสองเรือมัน
เมียนดิ
เฮ้ย
ได้หางได้หาง
แม่นว่าโอ้โอ้เห็นหางเหรอเห็นหางเหรอเอาเนี่ยเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยใครวะใครวะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนไทย
ก็เปลี่ยนสก็เปลี่ยน
ตัวใหญ่วะ
สู้มันหางมันสูอย่างดิเบิ้ง
เมียกตัวน่ะ
เบิ้ง
เอาลองลองเอาเอา
จับลองลองจับดูลองจับดูเอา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 
ไปไป
เอา
เออคือจะ
นั่นเมียกตัว
เฮ้ย
ฮะ
เมียกตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
แม่นวะเอาแย่เบิ้ง
มีตัวเดียว
เอานิ้วแย่เบิ้ง
เนี่ยบางทีล่ะ
จกแบงจกแบงมันมีอีกวะ
บ่เอาลองลองลองมา
เอาเห็นเห็นยังนี่เห็นยังนี่ เห็นยังนี่
เฮ็ดยังบุนี่บุกเหมือนแล้วเรื่องเฮ็ดบุกเลย
อย่าไปเอาอย่าไปเอาอย่าไปเอา
บ่บ่จับแต่สิเคลียร์บ่ก่อนเห็นยังนี่
บ่แม่น
เฮ้ยผีเบียร์ไหนคนกินคนกับเบียร์ ผีใต้แล้วสิใต้ดูแท้
เอ้ยมองได้อีก
มีมีอีกวะ มีอีกวะทีมทีมงานหาหูไว้นำเด้อทีมงาน
นี่หูหนึ่งหูหนึ่งตัวเสียมเสียมหนึ่ง ฮะ เออของเหียเลย
ระเบิดขวด
ระเบิดขวดเอาวะ วันนี้ครับมีฝุ่น
ฝ่าด้วยบึ้มมาหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิจะหน่อยสิพาไปพิสูจน์หู
อีส่วงได้อีกวะ
นี่เด้นี่ที่อันนึงที่มากมากมากเสียมไปนี่
เดี๋ยว มันมันมองเสียมผุด
ที่ไว้หาไว้เมื่อกี้นี่
ต้นไม้เนี่ยเด้อมันไม่ต้นไม้ต้นไหนเนี่ย
โมโหแล้วถ้าถึงมานี่ก็ยันช็อกขึ้นแล้วนี่
เออต้นนี้งามอยู่เว้ย
หูนี้สวยหรู
สองหูเลยบ่
โก้โก้นี่หูหนึ่งโก้
มันทะลุกันบ่วะ
โก้หูนี่งามแห้งมา
โอ้ยนั่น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 
บ่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหินนี่ แต่ลำเฮ็ดทางไปเรื่อยแต่ลำ
แต่ตอมันยังมีประโยชน์เด้มันยังได้กินไหน
โอ้อยู่สูง
อันนี้มันไหลประโยชน์ต่อเจ็บเองฮะ
ต่อต่ออยู่สูงเลย
บอสเศร้าเจ็บเหรอตอนนี้เศร้าเหรอ
อืมไปที่ทางนั้นแหละ
ปวดดีปวดวะ
แต่บายูโน่น่าแซงนี่อู้แบบโคตรโคตรเจ็บแบบด้นนะ
ลาดหูแดงเลย
เจอสองขางเลย
เรื่องแล้วเข้าได้แล้ว
อ้าฟังนี่แจ้งคักเมื่อกี้จะไหนมันคือมืดคักเหมือนเนี่ยนี่ฟังนี่แบบแจ้งเลย
จ้าเอ๋เบบี้ดอล
เออ
ครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา ฮะ
นี่แหละบรรยากาศในกองหัวหน้าเบาเบาเต้ยบนเนี่ย
ไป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 
ฮะ
มามามาพอแล้ว
ปล่อยแล้วบ่
เอาละเอาละ
แสดงว่าของแท้เขาเป็นวะ นั่นโก้อยู่ใต้อยู่ใต้หางไม้นี่โก้นี่
นี่
นั่นนี่นี่นั่นละใต้หางไม้นั่น
นี่ไตไตอยู่
เอาเอาจัดไปจัดไปจัดไป
จับไปบ่เอาเด้อครับน้อง
เอาเอามือเป็นยังจับหางมันไหม
โอ้ยมือบ่ได้หรอกครับ ว่า
ลองลองลองมาตอดหูอยู่ของมึงครับพ่อ
มันมันปวด
จกเบิ้งมันหามันมีอีกจกเบิ้ง
จุกจึงได้ บ่มีหรอก
ใช้เสียมมีหนึ่งเออซื้อเสียมมีสองอันนะอย่าลืมเลย
อืม
เสียมมีสอง
นี่ปะ
คนใหม่กันใหม่โอ้
นั่นห้างบอกใหญ่นึง
เฮ้ยเด็กเหยียบมาซะเนาะ
เอาคนละขางไปเลยเอาไปโยนไปใกล้ๆ
เอา เออเมียนอยู่จับมันแขนมันเข้าหัวบ่ปากกันล่ะ
ไงเลยเหรอ
ไอ้เด้อคิ้วแตกกันงือก
ข้างปวก
ห้าปวก
ห้างปวก ยันได้ให้งือกๆเลยเหรอ
แม่ แม่แม่ แม่น้องวุ้น
เอ้ย หูทางทางไหนบ่
มีมีวะแถวนี้มีวะ
หาบ่กัน
มีวะฮะ หาไว้น้ำเด้อ มันยังบ่ได้ย่างไกล พูดว่าแต่มันงูเหลือม อันนี้ของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอน ก็การันตีครับของแท้แน่นอนว่ะ
กูสิเป็นเป็น
มื้อนี้ป้าว่ารับหน้าที่มาเป็นตากล้องครับมื้อนี้
แบนล้มตัวมัน
เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวให้ตากล้องปักเพิ่นออกกล้องหลายๆแหน่มื้อนี้
แต่ว่าผมมา
เรื่องหูหัวได้นั่นมันมีบอ
แต่ก่อนผมมาคูดเอาเอง ลูกลูก
อืม
เป็นลูกเต็มเต็มเลย
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าย
จกหาโก้จกหา
แต่มันมีติดต่อปั๊บ
อืม ผมบ่ตัวแสดงว่าบ่มี
ตัวนี้ตัวแรกเลยเนี่ย
เอ้ยโดดแรงได้เลย พี่ มางามเลยหุ่นเนี่ย
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ขุดได้ครับพวกเนี้ย
อืม
เต้ยเต้ย พวกเนี้ยขุดบ่ได้เด้อเพิ่นบ่ให้ขุดนะครับ ลั่นท่านนี่มีบ่ลั่น
นะหาเบิ่งนะ
โก้คุณยังโก้ ลั่นเห็นบ่ล่ะลั่น
หาเบิ่งเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเบิ่งครึ่งน้ำเด้อ ครึ่งไรให้
หอนแห้ง
ฮ้อน
หอนแห้งพี่น้อง
อะไรคือ
เป็นลมครับเหงื่ออาบเลย
แดดแดดจ๋าเลย
อันนี้แม่นหัวนี่ บ่แม่น โก้ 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 บึ้ม ระเบิดคน โก้โก้ โก้
ไอ้ก็ เบียดบ่บ่เบียดดอก เออเนี่ย ไอ้ก็กูบ่กุดแล้วหูนี่ คุณอีกก็เจอกันเลย
เต้ย มันก็อยู่ใต้หากใหม่ว่าแม่นบ่ คือหกแท้ โว้นี่ดินี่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 
นี่คือหนีเพิ่งเสีย
นี่อันนี้คิดของแท้เลยนี่ นี่หูนี่
นี่บ่หูมัน
นี่ นี่นี่
หูใหญ่เนาะ
เมียนมีไอ้คนนั้นอีกพี่
เหลือม
สามหูนี่
ตัวไหนครับ
บ่แน่ใจว่ามันมันมันหยังนี่ว่าสิขุดเบิ่งอยู่นี่
นี่ป้าพูด
คิดว่าเหลือมแล้วนี่
นี่
มีหอดห้อย
ห้อย
นี่แล้วนี่
ห้อยออกมา
หูเหลือมเลยเนี่ย
มันพอเหลือมมันมีเปรี้ยวดิ ขุดเบิ่ง
บอกว่านี้กูโดนแล้วเลยเนี่ย
กูเพราะว่าไหนเป็นเหลือมถ้าเป็นเหลือมกูบ่เรียน แต่ถ้าเป็นตัวอื่นกูเรียนเถอะ
บ่เหลือเหลือม
พูดอ่ะต้องสำขาพุ่น
ถ้าเหลื่อมบ่แลนแท้ถ้าเหลื่อม แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนี่กูสิฟ้าวแลน ทะลุกันเลยเนาะ ทะลุทะลุหากันมาเลย
ธรรมดาแหละ บ่มีแฮะมึงแม่น
เขาปลา
โมเมนต์บ่
ปลาเลย
แต่ว่าหูงามแฮงเนาะ มีแต่ห้อยเลียนขวดไหม ห้อยเลียนขวดเต็มเลย
โอ้นั่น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 
นี่ก็ห้อยเลียนขวดห้อยกระต่าย
ไม่เรียน
อู้
ห้อยเลียน
มันก็ตายใครอยู่
แต่ว่าบ่เห็นกระต่ายเด้แถวนี้บ่มีกระต่ายดอกพูนไปบ้านอันนั้นห้วยกุ้งอะ
ไปแล้วคุณ
ไปไหนสุดจุดพุดบ่
กลับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอีกฝั่งหนึงนะพุ่นเนาะ
ไปกลับ
โห
ทางใดครับ
กลับแล้วว่าท่าน
ครับ
เอาไอ้มาโคมาพี่ตัวนะ
เอาทางใด
ขึ้นไปพุ่นเด้พุ่นขึ้นไปพุ่น
สรุปไง
พออีกแล้วครับพี่น้อง เจออีกแล้วหนึ่งรูหนึ่งตัว
มันไม่เงาบ่ล่ะมันเป็นเป็นเป็นตัวยังไง
ฮะ
มันไม่เงาบ่ล่ะ
ไหน
แม่นบ่
ไหน
เฮ้ยเบิดแต่ที่แม่นแล้วนะเนาะ
อ่ะหายก่อนครับ
ไปเข้าไปขีบมา
เอามือโจกเบิ่ง
เฮีย
อู้บอกไงเลยวะ
นี่ นี่สองตัว
สองตัวบ่
หนึ่งตัวหนึ่งเลย
สองตัวป่ะโอ้ ได้สองตัวรูนี้
สองตัว
โจกเบิ่งมีอีกวะ
บ่มีแล้วแค่สองตัว แค่นี้แหละ
เดี๋ยว
มันอยู่ด้วยกันวะ
หัวเมียมัน
เฮ้ยหูยังหูยังหูยัง
นั่นล่ะสงสัยอยู่ มันเป็นหูยังวะ ไม่เงาบ่วะมันแบบตัวไหนวะลองมึง
มันก็เลยแบบตัว
มีคู่นึงนี่ก็หูไม่เงา นี่มีแต่หูไม่เงาตัวนี้หลายอยู่
เอา พูดพูดกัน
แต่อันนี้สิแม่นดีกว่านี่อันนี้อันนี้บ่แน่ใจ แต่หูนี่บ่แน่ใจแต่หูทางนั้นแม่นแน่นอน โอ้อันนี้เอามาเอา เบิดแต่สิแม่นตัวนี้
แม่นบ่
แม่นเมา
ฮะ
แม่นบ่ตัว
แม่นนี่หูเทิงกับแม่นนี่หูล่างกับแม่นนี่
ตัวหน่อยตัวหน่อย
หูล่างหูดาก
นี่
หูถึงนั้นหู หูอื้ออะไรอะ
บอเตยเลยลอง
แดดแดดบ่ค่อยฮ้อนปานใดครับพี่น้องนี่ เพราะมันบดอยู่
เออมีกี่ฟ้า บังแดดไปพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ฮ้อนแห้ง
แต่ว่าการที่บ่มีแดดนี่ก็บ่มีลมนำเด้
อืม
เพราะว่าแดดมันเผาผลาญให้ ให้ลมมัน
เลือกวะ
เลือดก็เลือด
เขาว่าคนหูมันอย่าไปเนี่ยมันเลย มันสีเหลืองก็เหลืองเนาะ
เราพูดมันเดี่ยว
อืม หูเดียวเดียวตามมันตัว
เนาะ
หูเดียว ฝนใหญ่เนี่ยฝนตกเนี่ยฝนนั่งในรถนั่นวะ
น้ำลาย อันนั้นฝนผีบ้าอันนั้น
นี่วะ
นี่บ่มีเอาหูเทิง
เดี๋ยวหู
เลิกกันตัว ฝนยังมา
เลิกๆแน่ว่าที
เล็กๆแห้งเลยแห้งเลยว่าซั่น
เอาเสียไป เสียหูหนึ่ง
เอาโก จัดไป
เบิ่งก่อนนี่มีบ่
ไปกี่ว่าค่อยๆเนี่ยว่าที
มันมีละสุดเลย
นี่ สุดดีๆนี่ มันก็เป็นไปได้
ผมหลายกัน
เห็นปะ
เสียบเลย
เอาอยู่วะ
เอาแล้วเนาะ
เอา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  กันยังว่าหูมันยังวะ โกนี่หูหนึ่งโก นี่ นี่
หูใหญ่เก่า
บ่
นี่บ่เด่น
แม่น
กดเบิ่ง
ขุดเบิ่งแต่เป็นกูกูขุดไง
กดตรงบ่แต่แหลมทีลงไปพุ่นเบิ่งเบิ่งเนี่ย แหลมไปพุ่น บ่แม่นหูเบิ่งเนี่ย
บ่แม่นบ่
เออ
ทั้งหมดได้ย่างมือไว้หรอวะ
อืม ไปไปยางแล้ว
โอ้ปานอาบน้ำไหมฮะมึงเลย
มีต้นยูคาเขาส่วนเนี่ยครับปลูกไว้
จะสีตัวนี้ไปตายมีไม่เงาไง หกหกนี่มันมาคือยังนี่
นั่นคุยตัวนั้นนะกู
เบิ่งหู
หูเหี้ยที่นี่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไม่เงาไม่เงาหูเปีย
ไม่เงาอีก
อันนี้หูนก
หากิน
หูนกจิ้ว
อืม
แม่นบ่หูเย็นบ่นกเขียวๆอัน แปลกนะนกเอียงคือมาอยู่หูในดินมันนี่
เหมาะสำหรับการวางไข่
ไปทางพนมไพรพนมไพรแห่งหลายแห่ง สบายแห่งเนาะสองคนน่ะเนาะ โอ้สบายคัก
หูใหญ่เก่า ออกมาเป็นมึงเอาตัวใหญ่มึงแหละ มดเลยมึง
ไม่เงา
ตัวน้อยๆนึง
เฮ้ยนั่นดิ
มาไหมนั่น
เอาเดี๋ยวน้ำมา
โอ้พอหน่อยได้ทำนี่
เอามากินนะ
แผนกลั่นจัดการแผนกลั่น
เนาะ
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มีตัว
สองตัว
ตัวเดียว
หัวหูใหญ่นี่ที่มีตัวเดียว
เห็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียวกัน
นะครับพี่น้องครับ
มานี่แหละครับตัวนึงครับผม
ครับ
ว่ามุนมุนน้ำพับ มุนน้ำพับมุนน้ำพับ
อ้วนดีเถอะวะ เฮ้ยตาเสียบเลยนะ
ถอดออกมากู
สุดยอดเลย
นั่นหูทึ่ง
มามา
ถือถือเสือไปน้ำลัน
บ่ได้มีมัน
มันไม่มีแล้วมันมักอยู่แล้วกับ หงหกกระสิน
เนาะ
น้องฝนสงสัยยังแห้งว่ามันคืออย่างวะน่ะ มันคืออย่างเพิ่นวะ
ลังลังต่อลังแปด
มันเห็นมาจากหยัง
กินมึง
มันเห็นมา
เขาอื่นห้างตัว
ต่อ
เออห้างตัวมันห้างแต้นเนาะ
มันเอากระว่าไม่เอากระดาษมาให้เรา
บู มันตอบไปลงทุนเขาเซเว่นวะนี่ ต่อบินเขาเซเว่นเนาะ ไปกินเงินอยู่เคาน์เตอร์เอาข้าวมาพร้อม
ไปไปไปคุณไปวะนี่ไปส่งสถานที่กัน
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปดูพื้นที่ ไป
มองไฟน้ำล้น
ได้ค่ะ
ไป
ครับผมตอนนี้มาเอาหน่อไม้น้ำครับ หาหน่อไม้ด้วย นะจ๊ะ
แบตกระเบิดโอ้พี่น้อง
โอ้โหนี่เขาเขาเข้ามาเอง
หลากนอไหม
พี่น้องเอ๋ย ข้าหน่อยมีน้ำมา หน่อไม้
เออ
ฮัลโหล
เอาลงปลามันแหละเขาบอก
ฮัลโหล พี่เพร์ล
ปะ
โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จครับมื้อนี้มา หาอย่างก่อนหาไม่เงากันวะ
หาไม่เงา
แต่ว่าได้สุยางนะครับ เอาอุ้ย
ไก่นังสีเนาะปลาเนาะ
ได้ทั้งหน่อไม้
มันกะ
ได้หน่อไม้ได้ต้านได้ไม่เงาครับผมเฮ็ดบาปน้องแต่ให้น้องถือนัก
นี่กับปุ้งล่างปุ้งล่างครับเนาะ
แม่นว่าพี่เพร์ล
ล่างล่าง
แม่นว่าพี่เพร์ล
พี่เพร์ลพี่เพร์ลแล้วครับพี่น้องวันนี้เนาะ
โอเคครับถ้ามันถือใจคลิปมั่วเฮาจังไดบ่ถือใจจังไดก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับอยากให้มั่วเฮ็ดหยังคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเหมือนกัน และที่สำคัญพลาดบ่ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ยังว่าไก่โอ้
เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของตาเฮาที่หมู่เฮาสิเฮ็ดคลิปหยังข้างหน้าท่านผู้ชมบ่อยากพลาดให้กดลูกกระดิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ต้องจากลาพี่น้องๆไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ
บาย
<laughs>